สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะมื้อนี้นะคะแม่หมูบ่ได้ออกไปทำงานข้างนอกนะคุณผู้ชมมื้อนี้จะพามาบ้านบ่าวเฒ่านะคะจะพามาถามบ่าวเฒ่าว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นเด่นตัวใดเพิ่นหนักตัวใดนะคะ เพื่อได้โชคนำเพิ่นนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขธูปเพิ่นนะคะคุณผู้ชมสองแปดแปดสองนะคะ เอางวดนี้จะเป็นจังใดงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้หลายนะคะคุณผู้ชม ไปเบิ่งนำกันเพิ่นสั่งตัวใดเอาออกมาพอดีเลย แต่งตัวหล่อเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจเจแล้วมาแล้วบ่
มาแล้ว
มาแล้ว
แม่น
เหลือหลายบอลลอตเตอรี่แล้ว
เหลือสี่สิบใบ
เหลือสี่สิบใบพี่น้อง
รอบ่าวเฒ่าไปเหมาอยู่ว่าซั่น
เดี๋ยวจะได้เจ้าจังจะไปเบิ่งจะไปซอยเจเพิ่นเอาสวัสดีท่านผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
โอ้เหมือนในบ่าวเฒ่าเป็นสีสดใส
สวัสดี
ค่ะ
เช้าวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดว่าแดดดีเนาะมื้อนี้เนาะ
แดดแจ่มเลยมื้อนี้
อ่าแดดแจ่มท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่าฝันดีเด้มื้อคืนนี่ก็ได้
ฝันดีอยู่บ่
พี่น้องฝันดีอยู่จะบ่มากนี่บ่งวดเนี่ย
อืม ทะเบียนรถนี่บ่
ทะเบียนรถบ่พี่น้องบอกจักเที่ยเนี่ย
อืมสิบ่มางวดนี้บ่
เออเอานะครับเดี๋ยวจังจะสรุปให้ เอฟ ซี ลอตเตอรี่ได้หลายใบพี่น้อง
ค่ะ
จะได้กินลาบหรือจะได้กินปลาแดกมื้อนี่
ลาบคือเก่า
นะครับจะได้กินลาบบ่เอานะครับเอาบานเหมือนกัน
ค่ะ อืมมื้อแลงเนาะค่ะบ่ายสามโมงครึ่งจังไปลุ้นอยู่บ้านเจลอตเตอรี่นำกันนะคะคุณผู้ชม
เอาน้ำมาหมู
กินมาแล้วค่ะ
ว่านท่านผู้ชมว่านว่านแต่เช้าเลขทูป
ขอบคุณค่ะ เอาเบิง เบิงเลขธูปก่อนนะคะคุณผู้ชม
อืม
เลขธูปงวดนี้ เป็นเลขเบิ้ลเนาะสองหนึ่งหนึ่งหรือว่าหนึ่งหนึ่งสองนะคะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาโอ้สองแปดเขาคัก เขาตรงๆเลยนะคะ เอางวดนี้เพื่อได้โชคนะคะ
พอดีมันนี่จะลงเลขฝันพี่สาวให้แม่หมูนำ
เอาป้าเพิ่นฝันแล้ว
อ่า
ฝันย้ำบ่หรือจังใด
เพิ่นบ่เพิ่นกะจัดฮอนนะครับท่านผู้ชมเอานะครับเมื่อคืนจะว่าฝันดีกับฝันดีอยู่เด้นะครับ
ฝันว่าจังใด
เมื่อคืนกับฝัน ฝันว่าแม่มามา
อืม
แต่ว่ามาเต็มรถพี่น้องคนมานำเต็มรถมีแต่ผู้เฒ่าสมัยเก่าแต่สมัยตั้งแต่บ่าวเฒ่าเป็นเด็กน้อยพี่น้อง
โอ้เนาะ มื้ออื่นนี่บุญเขาประดับดินเด้
เอามือบุญเขาประทับดินบ่
แม่นที่แรกก็บ่รู้ดอกได้ยินแต่เพิ่นเว้าสู่ฟัง
พาด เอาติเพราะว่าบ่าวเฒ่าเออบ่าวเฒ่าหูจักแตาบุญเขาสากเดือนหน้า
ป๊าดของแม่นเพิ่นมาหลายเนาะ ค่ะ
มื้อเป็นบุญเขาประทับดิน
แม่นมื้ออื่นเพิ่นว่าเป็นบุญเขาประดับดิน
พาด มื้อเป็นวันพระเนาะ
แม่น
มื้อคืนนี่พี่น้อง
ป๊าด
มาเต็มคันรถเต็มรถมาจอดอยู่หน้าบ้านมีแต่ผู้เฒ่าสมัยเก่าที่เพิ่น
ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วแต่สมัยบ่าวเฒ่าเด็กน้อยเคยเห็นแต่เพิ่นตะกี้เลยพี่น้องมานำกันเต็มรถลงรถมาเพิ่นว่าสิแวะมากินข้าว
อืม โอ้
เออแวะมากินข้าวว่าซั่นอ่าก็เข้ามาในบ้านเต็มแต่ว่าพี่น้อง ถือหิวของหิวหยังเต็มพอลุงพลังหิวมาเต็มสุคนหิวมาในบ้าน
อืม
มีแต่ลาบเนื้ออ่อยต่อย
ป๊าด
อืมมีแต่ลาบเนื้อ ปาด
บ่แม่นเลขบ่าวเฒ่าเข้าแล้วบ่บัดนี้
พี่น้องเขามาเพิ่นก็มานั่งคุยกันเออเขามานั่งคุยกัน
อืม
เออนั่งคุยกันเสียงดังคุยกันม่วนเสียงดัง เสียงดังแห้งอีหลีคุยกันนะอืม
อืม
เออแต่ในฝันนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ก็คือฝันก็ได้ยินแต่เสียงเสียงคือเป็นแค่เสียง
แตกแซวๆอยู่ติ
แตกแซ่วๆคุยกันในบ้าน บ่าวเฒ่าก็มากินน้ำเพิ่นแหละมานั่งอยู่ข้างกินน้ำกันกับแม่นะพี่น้อง
อืม ได้กินอิ่มบ่
โอ้ยมีแต่เนื้อมีแต่ลาบเนื้อเนาะพี่น้อง
อืม
มีแต่เนื้อ หิวมากเพิ่นลงจากรถหิวกันมาสุคน
โอ้
แวะมากินข้าวว่าสั่นเพิ่นว่าแวะมากินข้าว
ค่ะ
แตกเสียงแตกจนจนลงจากรถมาเต็มรถพี่น้อง
บ่แม่นเลขบ่าวเฒ่าเข้าแล้วบ่ค่ะคุณผู้ชม
จังมาบ่าวเฒ่าก็เลย
งวดเบิ่งหนึ่งเพิ่นก็ฝันแบบนี้เลขเพิ่นเข้านะคะคุณผู้ชม
อืม อืม
ก็บ่ได้ตีไปตัวอื่นเนาะ
แม่น
งวดเบิ่งหนึ่งหั้นเนาะ
เลขเลขเขามันไปเขาเลขธูปแล้วพี่น้องแล้วเขาเลขที่กับของมักสองแปด
เข้าเลขธูป ค่ะ อืม
อืมก็เขาเลขที่กับของมักสองแปดจังว่างวดนี่สาธุเลยว่าตื่นขึ้นแล้วยกมือสาธุสาธุเด้อเลยว่าอืม
อืม
ลาบมีแต่ลาบเนื้อพี่น้องก็กินจน
กินจนอิ่ม
อิ่มพุ่นน่ะอืมข้าเจ้ากันในนี่นั่งกินกันเสียงดัง เสียงดังเต็มบ้านอืม
อืม โอ้ เนาะ
เสียงดังคุยกันเสียงดังเต็มบ้าน อืมก็จังว่าฝันจังซี่ล่ะก็เลยว่าฝันดี
ใจแต่ว่าจะให้แปลเป็นเลข คือจะบ่แปลแม่นบ่
บ่แปลคืองวดที่แล้วก็บ่ได้แปลเพราะว่าธรรมธรรมดาคันเพิ่นมาหานี่เพิ่นจะเขียนให้เพราะว่าฝันต่องวดแล้วว่าเพิ่นหาบักโม่
ค่ะ บ่ได้แปล ค่ะ
หาบักโม่กับป่าเพิ่นว่ามาใส่บุญ
อืม
เออบักโม่หาหน่วยเอ่อปลาเก้าโตแล้วเพิ่นซี้ใส่กับเอ่อไอ้กระตาปลาเอาไว้เด้อว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
อืมปลาเก้าโตเอาไว้เด้อว่าซั่นเอาไว้ว่าซั่นบ่าวเฒ่าเลยว่าเอ๊ะคันบ่มาเก้าหนึ่งจะบ่เป็นเจ็ดเก้าแปดเก้าบ่อืม
อืม ค่ะ เนาะแม่นอยู่ดอก
อืม
อ่ะแปลไปได้หลายอย่าง แต่ว่าที่แน่ๆเลยคิดว่าเลขบ่าวเฒ่าเข้าแล้วเนาะค่ะ เพราะว่างวดเบิ่งหนึ่งหันเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันว่าแม่เพิ่นมาเลขก็เข้าเนาะค่ะ
แม่น อืม
งวดนี้จะเป็นจั่งใด แล้วก็เพิ่นว่าจั่งใดป้า
เอาพี่สาววะพี่สาวเพิ่นฝันมาพี่สาวเพิ่นฝันมาพระธุดงค์เอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงสองคน
แม่นจ้ะ
พระธุดงค์ผู้เฒ่าเอาเด็กน้อยมาให้เลี้ยงสองคน แล้วเพิ่นเลยเขียนใส่กระดาษให้ว่าเอานี่ค่าเลี้ยงเด็กน้อยเด้อเพิ่นว่า
อืม จ้ะ
เออเขียนเป็นเลขเจ็ดเก้าสอง
อือ อือ
เจ็ดเก้าสองแต่ว่าถามพี่สาวเพิ่นว่าเพิ่นงวดนี้เพิ่นมักแปดสองมักตัวเก้าแปดสองสองแปด
อืม โอ้ เพิ่นมักตัวเก่า
อืม เลขอะพี่สาวมักตัวเก้าตาที่เพิ่นฝันน่ะเพิ่นฝันว่าพระธุดงค์อ่ะเขียนให้น่ะเจ็ดเก้าสองเอาเด็กน้อยสองคนมาให้เลี้ยงเอาข่อยเอาเด็กน้อยมาให้เจ้าเลี้ยงอ่า
ค่ะ เก้าสองก็สิบ่ตรงกับเลขบ่าวเฒ่านั่นบ่
แมนอ่าเอาท่านผู้ชม
อืม เอาค่ะ
อันนี้เลขบ่าวเฒ่า
ป๊าดพู้นน่ะ ลอตเตอรี่บ่าวเฒ่าค่ะคุณผู้ชม <laughs>
อืม
เอาลุ้นน้ำทะลุนน้ำกันมื้อแลงอันนี้เป็นเลข
เอางวดนี้ เลขฝัน
ฝันบ่าวเฒ่านะคะนี่เพื่อมักเพื่อชอบนะคะห้าศูนย์เก้า
อืม
สี่ห้าเก้า
ห้าสี่เก้า
ห้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าสองนะคะ สุดสามตัวนะคะ เน้นให้สองหางคือห้าศูนย์เก้ากับห้าเจ็ดเก้านะคะคุณผู้ชมค่ะละสองตัวเนาะคะศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสองห้าเจ็ดแปดสองนะคะบ่าวเฒ่าเพิ่นมักคือศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้านะคะ ถ้าวิ่งนะคะ ให้วิ่งศูนย์กับเก้านะคะคุณผู้ชม
แม่นอันนี้เลขบ่าวเฒ่าว่าถ้าเด่นเด่นศูนย์กับเก้ามาก
แต่ว่าเลขวิ่งของบ่าวเฒ่าเนี่ยเข้าทุกงวดดิค่ะคุณผู้ชม ส่วนหน่อยที่จะหลุดเลขวิ่งของเพิ่นเนี่ย
อันนี้เลขธูปพี่น้อง
ค่ะ อันนี้เลขธูปนะคะ เลขธูปสองหนึ่งหนึ่งหรือว่าหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งบ่าวเฒ่าเลขกันหนึ่งเจ็ดไปนั่พี่น้อง
กันหนึ่งเจ็ดไว้นำ
อ่าหามันเห็นบ่ชัดไหมพี่น้อง
ค่ะ เอาแคปหน้าจอนะคะ
อ่า นะครับผู้ใดมักเลขธูปด้วยพี่น้องผู้ใดมักเลขธูป
ถ้ามักเลขธูป
บ่าวเฒ่าก็ได้ไว้เลยละ
อืม
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่อันนี้
อันนี้
ฝันพี่สาว
ฝันพี่สาวนะคะ
เจ็ดเก้าสองหางเดียว
ค่ะ สองตัวก็จะมีเจ็ดเก้าเจ็ดสองเก้าสองตัวชอบคือแปดสองนะคะคุณผู้ชม
ก็ อันนี้เพิ่นมักเพิ่นว่ามักตัวเก่ามักแปดสองแปดสองกับตรงกับผู้เฒ่ามาบอกบ่าวเฒ่าอยู่ตัวเก่า
ค่ะ อืม
ตรงกันคือเจ็ดเก้ากับเก้าสองอืม
ค่ะ ที่แรกเจ็ดสองนี่บ่ดัง เดี๋ยวนี้หาบ่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมเจ็ดสอง
อืม แม่น บ่าวเฒ่าก็ว่าจะ
ดังแฮง
เอาก็บ่ได้แล้ว
บ่ได้
อืมเอา
ลูกชายก็โทรมาบอกอยู่ว่าแม่เอาตัวนี้ให้แนวสั่นเจ็ดสองแม่น
เจ็ดสองบ่ ว่าจะซื้ออยู่เด้เอานี่พี่น้องลอตเตอรี่
ค่ะ อันนี้ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ เอาท่านผู้ชมเบิ่ง
ไอ้ที่ไอ้นี่พี่น้องเอาเบิ้งไอ้ไอ้นี่ที่บ่าวเฒ่าได้เวลาคือเก่าหนึ่งพี่น้องอันที่
เก้าหนึ่ง
ที่ไอ้จากนครพนมมากกับตรงกับบ่าวเฒ่ามากพร้อมอันนี้ตรงกับมักเก่าหนึ่งนะครับคืองวดที่แล้วนครพนมเพิ่นเน้นมาให้แปดสองแต่ว่าบ่าวเฒ่ามักสองแปดงวดนี้เพิ่นเน้นมาให้เก่าหนึ่งกับมักเก่าหนึ่งพี่น้องอันนี้เก่าหนึ่ง
โอ้นี่ค่ะท่านผู้ชมมีแต่เก้าหนึ่ง
มีแต่เก่าหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เก่าหนึ่งไปหาทั้งอุดรเนี่ยเพราะว่าทั้งอุดรนี่เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งหลายก็เลยไปทั้งอุดร
เพื่อได้นำเพิ่นเนาะค่ะ
<laughs> เออ
<laughs> สาธุแม่เนาะ
เก่าหนึ่งอันนี้พี่น้องเก่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เป็นจังบุญนะแม่เก้าหนึ่งนี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าโอ้พุ่นน่ะคุณผู้ชมหลาย
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า อันนี้ก็จะเป็นเลขมักอันนี้ก็เป็นเจ็ดเก้า
ค่ะ
อันนี้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลขฝันอะไรพี่น้องแล้วก็แปดเก้าเลขฝันนี่แปดเก้าเนี่ยแปดเก้าแปดเก้าอันนี้ก็ห้าเก้า
อืมพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
อืมห้าเก้าเก้าห้านี่พี่น้องห้าเก้าเก้าห้านะครับเลขฝันแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์มาได้ได้แต่ศูนย์ห้าตัวตัวที่ฝันนั่นแหละพี่น้องเก้าศูนย์ห้านี่ห้าเก้าศูนย์นี่
ค่ะ เอาเบิ่งนะคุณผู้ชม
เก้าสองก็ได้ไว้อยู่นี่ครับผมเก้าสอง
สังเกตเบิ่งจะบ่หลายตัวนะคะคุณผู้ชม จะไม่หลายตัวแต่ว่าซื้อหลายใบ
เก้าสองเก้าศูนย์ เก้าศูนย์นี่
ค่ะ
นี่ครับเก้าศูนย์เก้าศูนย์อ่าเก้าศูนย์อ่าหนึ่งสามหนึ่งสามนี่เลขอ่านายกคนที่สามสิบเอ็ดก็เลยติดไว้นี่หนึ่งสามสามหนึ่งพี่น้อง
อืม
หกศูนย์อันนี้หนึ่งหนึ่งเลขทูบอ่าเอานี่แหละพี่น้อง
เอาคุณผู้ชม ทั้งหมดกี่ใบบ่าวเฒ่า
ร้อยแปดใบ
ร้อยแปดใบ
อันนี้ร้อยแปดใบแต่ว่าขับไปบ้านเจโรตี้จะได้ซอยคนอีกอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ <laughs> เอา
เอานะพี่น้องเนาะ ธรรมดาบ่าวเฒ่าก็ซื้อแค่งวดละยี่ยี่สิบสามสิบใบเท่านั้นพี่น้องแต่ว่างวดนี้
ค่ะ
งวดนี้มัก อืม
ค่ะก็เห็นแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นเอาลอตเตอรี่ตัวใดหลายนะคะ ที่เพิ่นให้เบิ่งนะคะคุณผู้ชม เพื่อไปหาได้ <laughs> เพื่อยังๆนะคะ เพื่อได้โชคนำบ่าวเฒ่าลุ้นนำกันมื้อแลง
กันตอนบ่าย
ค่ะ เอาขอบคุณบ่าวเฒ่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้ร่ำให้รวย
สาธุนะคะ
ไปลุ้นรางวัลนำกัน
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ